ใสสมูอตัเดี๋ยวใส่แมสัขออนตจะอะไรนะขออนุญตตัวต่มีมีข้อสงสัยอะไรไหมมีสงสัยอะไรไหมมีนะสงสัยยังไงเฮ้สงสัยยังไง มันเป็นอะไรพี่เป็นอะไรอะก็ผมไม่ได้ทำอะไรมาเนี่ยพี่อยู่ๆจะมาตรวจฉี่ผมเนี่ยแล้วอนี่กันมาอ่ามันแล้วก็เราทำไมถึงไม่ยอมให้ตรวจแล้วผมถังคนนี้แหละไม่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะตรวจเรื่องอะไรไงเออมันเป็นการซุ่มตรวจนะอ่ะมันก็ต้องมีเหตุข้อสงสัยเลยเอออ่ะงั้นไป เรียกเงี้ยนเรียกตดเยี่ยวไอ้